ป้า สวัสดีครับ วันนี้มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ มันจับไปกี่คนนะ ไม่ถึงมันมาจับไปกี่คน ก็พี่ครับ วันนี้เนี่ยโดนโจรจับไปนะครับผม จับตัวไปนะ มีปลาอยู่นะ นี่ผมให้ อันนี้เนี่ยผมซื้อมาให้แม่ผม นะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้มาบ้านพี่เบนนะ เหมือนจะมีแบบ เหมือนจะเป็น แม่ของมะลินะครับนะ ก็คือป้าเผานะครับ เหมือนจะมาหาผมหน้าบ้านนะพี่ๆ ก็ไม่รู้ว่ามีธุระอะไรนะครับ ผมก็เลยจับโทรศัพท์มือถือเนี่ยขึ้นมาถ่ายให้พี่ได้รับชมนะเผื่อว่าจะมี ธุระหรือว่าเรื่องอะไรหรือเปล่า เรื่องอะไรผมช่วยหรือเปล่านะครับ <coughs> นะหรือว่าแค่มาเที่ยวนะครับพี่ๆ นะ นู่นเลยนะ อยู่ฝั่งนู้นเลยนะ นู่นนะพี่ๆ ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหา ป้าเผาเลยดีกว่าครับผม นะ โอเคครับผมไป นี่นะพี่ๆ แม่มะลิเนี่ยมาหาผมนะครับ ป้ามีธุระอะไรหรือเปล่าครับ ฮะ ไปครับมาคุยกันก่อนครับ ป้าเดี๋ยวเข้ามาคุยกันก่อน โอ้วันนี้เนี่ยเปลี่ยนผ้าถุงใหม่แล้วนะ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าป้าแกเนี่ยมีธุระนะแต่เราจะเข้าไปคุยกัน ข้างในนะครับ อ่ะ ก็ตรงจุดๆนี้เนี่ยเหมือนเป็นที่รับแขกนะพี่ เพราะว่า แบบใครๆมาแต่ทีเนี่ยก็ต้องมาอยู่แต่ตรงนี้นะ เพราะที่นี่มันก็อยู่ใต้ต้นไม้ด้วยนะไม่ร้อนนะครับ แค่ผมไปรอเข้าไปคุยกับ ป้าเผาเลยนะ ป้า สวัสดีครับ วันนี้มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อมีเรื่องใช่ไหม อืม เรื่องอะไรอะป้า อ๋อ นะ วันนี้โดนจับตัวไปเหรอ ใครจับไปอ่ะ อ๋อโจรจับไปเหรอ อ๋อ แล้วจับไปตอนไหนอะป้า ไปถึงนะ มันจับไปกี่คนนะ ไปถึงมันมาจับไปกี่คน สองคนเหรอ อ๋อ ป้ามาขอความช่วยเหลือผมใช่ไหม แล้วโดนจับตัวไปนานยังครับ นานแล้วเหรอ โดนจับตัวไปใช่ไหมแล้วป้าได้โดนทำร้ายอะไรไหม โดยพวกโจรทำร้ายไหม ไม่โดนใช่ไหม ก็พี่ครับ วันนี้เนี่ยโดนโจรจับไปนะครับผม จับตัวไปนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เย็นแล้วด้วยอ่ะป้ามาสายเกิน แบบผมจะไปช่วยก็ คืนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้ไปช่วยหรือเปล่านะครับ นะ ถ้าไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ นะเพราะนี้ก็เย็นแล้วด้วยผมจะเตรียมของนี่ก็ไม่ทันอีก นะป้า ผมคาดว่าโจรพวกนี้เนี่ยน่าจะ ไม่ทำอะไรนะ แต่ก็เราก็ไว้ใจไม่ได้นะครับพี่ๆ ว่าโจรพวกนี้นะแบบมันเจ้าเล่ห์นะ มันทำได้ทุกสิ่งนะ แต่มันนึกจะทำอะไรก็ทำนะมันนึกจะฆ่าคนก็ฆ่าเลยนะครับพี่ๆนะมันไม่เคยปราณีใครนะครับ แต่ป้าได้ทานอะไรมายังอ่ะ อ๋อทานแล้วใช่ไหม ก็ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปหาป้านะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปช่วยมะลินะครับ แล้วยาผมเนี่ยป้าได้กินยัง กินแล้วใช่ไหม ฮะ ก็พี่ๆครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ คุยกับป้าก่อนแกก่อนนะครับ ว่าจะเอายังไงดีนะว่า จะไปช่วยมะลิเนี่ย จะ ไปยังไงดีนะครับผม ก็แบบมากระทันหันมากผมก็ไม่คิดเลยนะว่าป้าแกเนี่ยจะมาหาผมนะครับ นะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วด้วยนะ เดี๋ยว ผมเนี่ยจะไปดูที่บ้านพี่เบลนะว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ ผมจะนำมาให้ป้านะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดูที่บ้านพี่เบสกันนะว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับพี่ๆ ก็เผื่อจะมีของฝากให้ป้าเล็กๆน้อยๆนะ ก็ แบบ วันนี้เนี่ยโดนจับตัวไปนะครับพี่ๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดีนะ ผมก็รู้สึกเครียดเลยนะครับทีนี้ รู้สึกทำอะไรไม่ถูกแล้วนะครับ คืนนี้เนี่ยไม่แน่ผมอาจจะลองไปหาดูนะ ผมไม่ลองหรอกเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมจะ ไปหาดูนะ จะชวนพี่จินดาพี่เบสไปดูนะครับ นะ ผมเนี่ยก็อยากจะ ช่วยนะ ก็มะลิเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนรักผมคนหนึ่งเลยนะครับพี่ๆ นะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปดูนะว่าใน ตู้เย็นเนี่ยมีของอะไรบ้างนะเผื่อว่าจะมีปลาหรือเปล่านะ แต่ดู มะลิเนี่ยก็กินปลาได้นะผมคาดว่าแม่มะลิเนี่ยก็น่าจะกินปลาได้นะครับผม นะโอเคครับผมไป
มามือแรก นะฮะมามือแรก นะอ้อมีเวเลีย
น้ำก่อน เดี๋ยวผมจะไปให้ดีกว่า เนี่ยดื่มน้ำก่อนไหมครับ อะไรนะ มัน นี่นะป้า มีปลาอยู่นะนี่ผมให้อันนี้เนี่ยผมซื้อมาให้แม่ผม นะนี่แค่ไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ ปลานี้เนี่ยเป็นปลา แดดเดียวนะครับแต่ว่าเหมือนจะต้องเอาไปตากแดดต่อนะ อร่อยมากเลยเป็นปลานิล แต่ กลิ่นก็หอมเหมือนกัน ก็เดี๋ยว วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะ คืนนี้เดี๋ยวผมจะไปหาป้านะ แล้วก็ผมจะเรียกพี่จินดาไปช่วยด้วยนะครับ ก็ ผมก็มีของฝากเล็กน้อยๆให้เดี๋ยวนะ ผมก็ไม่มีอะไรจะให้ป้าแล้วนะครับ แค่แจ้ โอ้ เหลือ ก็ ไปเดี๋ยวเรา เดินไปดูบรรยากาศกันไหม ก็จะได้ชิ้นนี้เฉยเลย ไปปะเก็บไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้ครับ ถ้าทุยไอ้นะ ไป อะไรนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะพาป้าไป แบบ ไปหมู่บ้านนะครับ นะเดี๋ยวรอให้ป้ามาที่นี่แบบคุ้นชินก่อนครับผม พระอาทิตย์เนี่ยก็ตกดินแล้วนะ ก็บรรยากาศไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยว เรื่องมะลิเนี่ยเอายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ไปปรึกษากับพี่นายทีหนึ่งนะครับ นะ ไปปรึกษาพ่อพี่อีกทีหนึ่งนะ ว่าจะไปหากันคืนนี้เลยไหมแต่คืนนี้เนี่ยเราต้องไป หาดูก่อนนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ ป้าเผาเนี่ยแบบชี้ทางนะผมอาจจะไม่ได้พาป้าเผาไปนะครับพี่ๆเพราะว่า ผมก็กลัวจะเกิดอันตรายกับป้าเผาด้วยนะ เพราะป้าเผาแกก็ อายุเยอะแล้วนะครับพี่ๆ ก็ไม่อยากเอาไปเสี่ยงกับ สิ่งอะไรแบบนี้นะครับกับเรื่องอะไรแบบนี้นะ ก็ นี่นะ ป้าเผานี่ แมวตัวนี้เนี่ยชื่อ ฝรั่งเศส มาจากอิตาลี <laughs> ป้าเผาชอบไหม ก็อันนี้เนี่ยชื่อไอ้สามสีเพราะมันมีสามสี สีขาวสีเหลือง เอ้ยสีส้มแล้วก็สีดำ สองตัวนี้เนี่ยเป็น มันไม่ใช่พี่น้องกันนะครับ แต่ว่ามันอยู่ด้วยกันชินแล้วนะ ป้าเผาชอบไหม เอาไปไหมครับผมให้ แต่ตัวนี้เนี่ยจะ แบบชอบกินไก่นะมันอ้วนๆแบบนี้เพราะว่ามันกินไก่นะครับ นะผมก็ไม่เคยเจอแมวกินไก่นะเพิ่งมาเจอก็ตัวนี้แหละนะครับ นะอ้วนตึ๊บเลยนะหนักเหมือนกันนะประมาณ2 โลกว่านะ มันหนักเพราะไก่นะครับลูกไก่นะครับพี่ๆ ตัวใหญ่มันไม่กล้ากินนะเพราะเดี๋ยว ไก่มันตีอีกนะ ป้าเผาเป็นไร ป้าเผาชอบไหม ป้าเผาเคยเห็น แมวกินไก่ไหม ตัวนี้ชอบกินเนี่ยอ้วนๆไปนะ กินไก่เยอะ ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยว ผมคาดว่าเดี๋ยวจะพาป้าแกเนี่ย ให้ผมเนี่ยคาดว่านะให้ป้าแก แบบกินข้าวที่นี่ก่อนนะ ป้าเผากินข้าวยังครับ อ๋อกินแล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวป้าเผาเนี่ยนั่งรอนั่งพักรอผมได้เลยนะ เพราะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปพร้อมกันเลยนะครับพี่ เพราะว่า เราเนี่ยจะได้ไปช่วยมะลิทีเดียวเลยนะครับป้าเผารู้ใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหนครับ ป้าเผาเนี่ยรู้นะว่าอยู่ตรงไหนนะครับพี่ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ไปช่วยมะลิเลยนะครับผม แต่ว่าเราต้อง แบบกองทัพต้องเดินด้วย กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะเราก็ต้องกินข้าวกินปลาก่อนนะครับ นะ ได้ไหมป้า เราก็ต้อง กินข้าวกันก่อนนะครับผม นี่นะบ้านเขา ปลาเนี่ยมีเยอะนะ น่าจะกินได้ประมาณสัก 4-5 มื้อนะครับ เพราะปลาอยู่แค่สองคนใช่ไหม นี่ ตัวก็ 3-4 นิ้วเนาะ 4-5 นิ้ว เป็นปลาแดดเดียว เดี๋ยวป้าจะเข้าไปนั่งพักข้างในไหม หรือว่าจะนั่งพักนี้ อ๋อ ไหนแท้ช่วยเอา โอเค ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งคุยกับป้านะครับ นะ ป้าจะกินข้าวอีกไหมครับ ไม่กินแล้วใช่ไหม อ๋อ โอเค โอเคนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะปิดคลิปแล้วนะครับผม นะ ก็โอเคนะครับ สำหรับพี่ๆ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คนหนึ่งติดตามด้วยนะครับผม นะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ก็โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อน สวัสดีครับ